สวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Meteor นะครับ Supernova รถคันนี้เนี่ยจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์นะเพียง ห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวครับสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนมาชมกันเลยครับผมมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะ หน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะฮะฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันกรอบเรือนไมล์สวยครับ ไม่มีคราบสนิมไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะ ไฟติดครบทุกดวงนะครับนี่ฮะคันนี้มีวัดโวลต์วัดอุณหภูมิมาให้ด้วยนะฮะกุญแจคันนี้ ให้มาครบสองดอกนะครับดอกสำรองยังไม่เคยถูกใช้เหมือนใหม่ครับ หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมนะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมไม่มีรอยเลยครับคันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะฮะคันนี้มีอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นของแต่งมาให้ด้วยนี่ตัวนี้ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกไปแฮนด์เดิมนะฮะมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอนะฮะกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับชุดสีถังเดิมนะครับผมฝาถังสวยครับไม่มีคราบสนิมตัวถังต้องบอกเลยว่าแทบไม่มีคราบไม่มีรอยขนแมวนะครับไม่มีบุบและลักยิ้มนะครับเบาะนั่งเบาะซ้อนนะครับเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มีพนักพิงรวมถึง rack ด้านหลังเป็นอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยนะครับด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่ตรงรุ่นครับสวยหนาแล้วก็แน่นมากๆนะฮะโคมไฟหน้าครับนี่ฮะต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมนะฮะบังโคลนหน้าเดิมสวยครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้า เป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะนี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะกระบอกโช้คไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับคันนี้เนี่ย ให้ดูหน้าเครื่องก่อนหน้าเครื่องต้องบอกว่าแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะคันนี้มีอกล่างนะครับกันกระแทกด้านล่างมาให้ด้วยที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งเป็นอุปกรณ์เสริมครับเราถึงไฟสปอร์ตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ คอท่อครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างครับขาวใสเหมือนใหม่ครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรอยไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องเต็มสวยครับแข้งเครื่องสีเดิมครับ ไม่เคยต้องบอกว่าไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะพักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเบรกด้านหลังนะครับต้องบอกว่ายางเต็มเช่นเดียวกันไม่คดไม่งอคันนี้เนี่ยยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะอัตราเร่ง ดีครับนุ่มนวลครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โหสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานใดๆทั้งสิ้นจานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ อ่าส่วนที่สองล้อด้านหลังครับนะฮะต้องบอกว่าเป็นสี two-tone นะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้สภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บังโคลนหลังเดิมครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้กระทั่งล้มแปะนะครับฝั่งซ้ายคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ rack ด้านข้างสำหรับติดกระเป๋าด้านข้างด้วยนะครับอุปกรณ์เสริมเยอะฮะคันนี้โซ่เตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งพักเท้าหลังเดิมนี่เต็มๆแบบนี้เลยฮะแทบไม่เคยถูกใช้งานเลย นะครับพักเท้าด้านหน้าครับยางเต็มเช่นเดียวกันคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแคงเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะหรือเก็บงานครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคลิปเครื่องสวยเช่นเดียวกัน crash bar ฝั่งซ้ายครับดูนะฮะไม่มีรอยนะครับล้มแปะก็ไม่มีนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยไฟทับทิมอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายและขวาเอาละครับเป็นไงบ้าง สำหรับ Meteor สามห้าศูนย์ Supernova คันนี้บอกเลยว่าของแต่งจัดเต็มราคาสุดคุ้มแน่นอนเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจดทะเบียนปี ยี่สิบสาม รถปีใหม่สุดๆดาวเริ่มต้นเพียง หมื่นสี่พัน กิโลอ่ะ หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฮะตอนนี้ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบทุกคันในร้านที่สำคัญครับฟรีค่าโอนสำหรับเงินสดลดได้อีกเอาเป็นว่าถ้าคุณมองหา Meteor สามห้าศูนย์ บอกเลยว่าไม่ได้มีทุกร้านครับถ้าคุณอยากได้ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะฮะ Thunderbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันนะฮะสวัสดีครับ